สวัสดีครับ วันนี้จะมาสาธิตนะครับ การแพ็คไม้ส่งทางกระถางนะครับ คือในกรณีที่ลูกค้าอยากให้เราส่งทางกระถาง ก็คืออารมณ์ประมาณว่าอยากสามารถเลี้ยงต่อได้เลยเนาะก็คือ บางคนเป็นมือใหม่ยังไม่ยังไม่อยาก ยังไงยังไม่สะดวกที่จะปลูก ก็คืออยากซื้อไปแล้วสามารถเลี้ยงต่อได้เลยนะครับ กรณีนี้ ก็จะ เราก็จะมาแพ็คให้ดูว่า แพ็คยังไงให้ไม้ไม่เสียหายนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวจะทำให้ดู ในแบบของผมที่ทำอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ นี่นะครับ เป็นไม้ที่ผม เป็นไม้ที่ผมเตรียมจะแพ็คส่งนะครับ คือลูกค้าอยากให้ส่งทางกระถางเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็คือกระถางจะเล็กจะใหญ่นะครับ วิธีการแพ็คเหมือนกัน แต่ขึ้นอยู่กับว่าเราปรับ ปรับการแพ็คตามไซส์ครับ ก็คือเริ่มแรกเลย เราจะอุด อุด ช่องว่างของหินกับกระถางนะครับ ก็คือใช้ทิชชู่นะครับ ทิชชู่อุดไปเลยครับอย่างนี้อุดไปเลยวิธีนี้รับรองว่า หินสักเม็ดก็ไม่กระเด็นนะครับ หินอยู่ครบทุกเม็ดเรียกว่าหินไม่กระดิกเราก็จะอุด อุด อุดไป อุดไปอุดไปรอบกระถางเลยนะครับ วิธีนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ เหมาะกับการแพ็คครั้งละทีไม่มากนะครับ ขายไม่เยอะอย่างเงี้ยแพ็คได้ นี้รอบแรกนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะพันขึ้นไปสัก น่าจะสักสองสามรอบอะครับ ให้มันแบบ ฟูขึ้นมาหน่อย มันจะได้กันกระแทกได้ด้วยนะครับ ก็ ปิด อันนี้คือพัน เสร็จแล้วก็ประมาณนี้เนาะ เบื้องต้น มันคือการ อุด ไม่ให้หิน ออกมาจากกระถาง แล้วเดี๋ยวเราจะเอา ทิชชู่กด กดไปอีกทีหนึ่ง นะครับ ทิชชู่กดไปอีกทีหนึ่ง เนื่องด้วยมันเป็นกระถางใบใหญ่ ผมเลยจะใช้ทิชชู่ ทิชชู่ม้วนใหญ่นะครับ ทิชชู่ม้วนใหญ่ ชึบ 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 นี่ครับ กด กดไปเลยปึ๊บ กดไปเลย เราก็จะกดไปเรื่อยๆ ปกติผมก็แพ็คแต่กระถางเล็กเนาะก็จะใช้ ทิชชู่ม้วนเล็กนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ใช้ทิชชู่ม้วนยาว ครับ ปึ๊บ กดไปปึ๊บ ชิดต้นปึ๊บ กดเพื่อไม่ให้หินมันขยับได้ ประมาณนี้ อาจจะเสียเวลาหน่อยนะครับ แต่ว่ามัน คือมันได้ผลจริงๆอ่ะ คือมัน เซฟต้นไม้ของเราได้จริงๆ กดไปนะครับ มันเซฟได้จริงๆ เรียกว่าเป็นงานละเอียด เลยแหละ <laughs> โอเค ถ้าเราอยากให้ไม้ ปลอดภัยจริงๆก็อาจจะต้อง อาจจะต้องทำ อันนี้เพียงชั้นแรกนะครับอ่ะเนี่ย ความให้ดู นะครับ หินไม่กระเด็นหินไม่กระเด็นเลย พอดีตอนนี้ผมเพิ่งปลูกเลย เลยไม่อยากคว่ำโชว์เดี๋ยว ต้นหลุด <laughs> ลูกค้าเขาอยากเอาไปปลูกเลย ก็จะทำแบบนี้ครับทับไป ทับไปทับไป ทับไปเรื่อยๆนะครับ ให้มันหนาให้มันหนาขึ้นนะครับเพื่อการกระแทกด้วย ก็ลองเอาไป อาจจะไม่ต้องทำเหมือนครับเอา เหมือนเดิมเอาไปลองปรับใช้ดูนะครับ เอาไปลองปรับใช้ดู ในกรณีที่ส่งทั้งกระถาง แล้วก็สานไปเรื่อยๆครับ แล้วแต่มุมใครมุมมันเนาะหาเอาให้ดี นี่ครับแปะไปปึ๊บ เหมือนแต่ละชั้นเราก็เพิ่มความหนาของ กระดาษทิชชู่เข้าไปนะครับ มันจะได้หนาขึ้น เพื่อที่จะกันกระแทกด้วยนะครับ เพิ่มไป เพื่อที่จะกันกระแทกด้วยนะครับ อยากให้การแพ็คแบบนี้เป็น ใช้เป็นการแพ็คในกรณีพิเศษน่าจะเหมาะ แต่ถ้าจะให้แพ็คทีเยอะๆก็คงจะไม่เหมาะเนาะ เอาเป็นแบบทางเลือกอีกทางหนึ่งที่แบบลูกค้าแบบ อยากให้เราส่งทั้งกระถางจริงๆนะครับ ทีหนึ่งก็น่าจะเสร็จ ปึ๊บสุดท้ายนะครับ สุดท้ายก็ ใช้กระดาษยาวๆหน่อยทำให้มันยาวมันจะได้ ปึ๊บ นี่เราก็ ทำเทปลงไปนะครับมันจะได้แน่น กดไปครับ เทปยาวๆกดลงไป นี่ครับยาวๆ กดลงไป ปึ๊บ อ้อมกระถางไปเลยครับ กดลงไป ลงไป ชื่อ ใช้เทปดีๆหน่อยนะครับ ใช้เทปไม่ดีแปะไปก็หลุด นี่ครับขออีกสักรอบ รอบไหนรอบนี้ปึ๊บ โอ้ เอาละครับก็ แพ็ค ไม้ส่งกระถางให้ดูเสร็จแล้วนะครับก็ออกมาหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ครับ โยนได้เลยครับ ไม่สะเทือน โยนได้เลย นี่นะครับ นี่นะครับ หินไม่กระเด็นนะครับ หินไม่กระเด็น ไม้ปลอดภัยแน่นอนนะครับ แล้วก็หากล่องใส่นะครับ แค่นี้ไม่ยาก แต่อาจจะเสียเวลาหน่อยนะครับอยากให้การแพ็คแบบนี้เป็นกรณีพิเศษเนาะ ในกรณีที่ลูกค้าอยากให้เราส่งทางกระถางนะครับไม่ว่าจะกระถางเล็กกระถางใหญ่นะครับก็ ใช้วิธีนี้ได้นะครับ เอาไปปรับใช้อาจจะไม่ต้องเหมือนนะครับ ของผมอาจจะดูแบบ ยุ่งยากไหมไม่รู้เนาะแต่ส่วนตัวผมทำแบบนี้นะครับให้มัน แบบเราสบายใจนะครับก็ประมาณนี้ ก็หวังว่า คลิปคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับ เพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับก็ ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับ ที่แล้วก็ฝากตามเพจ Facebook นะครับบ้านหนามสวยนะครับ ก็จะมี ขายใบขายไม้บ้างนะครับ นานๆขายทีนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะ อวดไม้โพสต์อวดไม้ <laughs> ไม่ค่อยได้ขายนะครับ ก็ถ้าไงก็ฝากด้วยนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าจะทำคลิปคลิปดีๆ มาให้ได้ดูอีกนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะครับ สวัสดีครับ